ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่านครับ กำลังอยู่กับบ่าวมีในช่องอีสานบ้านข่อยเอง พี่น้อง EP 2 พี่น้องผม ฟ้าวเอา ฟ้าวเอา ปิด บ้วยปิด พี่น้องว่าอีหยังนั่น ปลาไหลแม่นบ่พี่น้อง พี่น้องว่าปลาไหลบ่นี่ นี่ครับ นี่ครับ ปลาไหลเห็นๆ จัดไปพี่น้อง เอา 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 หลุด หลุดพี่น้อง เอา เอา หลุดเสย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวพี่น้องผม เดี๋ยว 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 คนละตัวดินี่ ตัวนี้ดิ้นค่อยๆ หนึ่ง โอ้ย คนละตัวพี่น้อง คนละตัว คนละตัว ตัวนั้นไปไส ตัวนั้นไปไส โอ้ย โอ้ย คนละตัวพี่น้อง ตัวนี้น้อยกว่า ตัวนั้นใหญ่กว่า ตัวนี้น้อยกว่า ตัวนั้นใหญ่กว่า โอ้ย โคตรเสียดายเลย โคตรเสียดายเลยพี่น้อง ผมเอาไปยามตรงยามตามท่าก่อน ถอยขึ้น ถอยขึ้นแนวนี้ โอ้ย แต่เสียดายพี่น้อง โอ้ย โคตรเสียดายเลย <laughs> ตัวใหญ่อยู่เด้บางหันนะ โอ้ย EP 2 ตาย ตายมาสัวแท้ นี่พี่น้อง โอ้ย สองตัว <laughs> แท่งคนละตัว คนละตัว ผิดตัว เอาไหม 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 ไปไหม ไปไหม นำฮอยไหม มาพี่บางหัน โอ้ย บัดซุงสิมาเห็นไว้เนาะ โอ้ย บ่าวมีโคตรเสียดายเลยพี่น้องเอ้ย ก็ว่าเป็นอยู่แล้ว พี่น้องก็เห็นนำกันอยู่เนาะครับเนาะ บาดประเด็นคือน้ำหม่องนี้มันดำ ไปไหม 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 โอ้ย คนละตัว โอ้ มันถืกหม่องจังใดจังบ่อยู่พี่น้องผม ถืกหม่องจังใดจังบ่อยู่ เป็นตาเลียใจแท้ โอ้ย โอ้ย โคตรเสียดายเลย หมุดหมัดเด้ คันได้ตัวว่างหันอ้อมแล้วพี่น้องผม อ้อมกินแซ่บๆ เลยเฮา เอาไหม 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 เทียพ่ออีก โอ้ย สิพ้ออีกบ่ล่ะ นี่แล้วรอบ่ให้บ่าวมีหนี แม่งเอ้ย อุ้ย ก็ตั้งใจใส่คักเต็มๆ เลยเนาะ พี่น้องก็เห็นอยู่ว่าเต็มๆ ว่าหั่น อุ้ย เหลืองอุ้ยหุยอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย โคตรเสียดายเลยว่ะ นอนหลับบ่เนาะ เอาอีกจักตัวเนี่ยครูบา ก็สิไปยามต่งต่อเนาะพี่น้องเนาะ พลาดก็พลาดน่าเกลียดโพด พลาดก็พลาดน่าเกลียดโพด ไป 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 ไปยามต่งพี่น้องผม ต้องตัดใจครับ ต้องตัดใจ จำไว้ คันหลุดแล้วหลุดเลยพี่น้องผม ตัดใจเลยครับเด้อ ทำใจเอา โอ้ย มันคือกำแท้วะ ต้องเปลี่ยนใหม่อีหลีนั่นล่ะนี่ คมบ่ท่อกันล่ะ เห็นอีกจักตัวแนว อยากต้มนี่ไหม ต้มกับพ่อใหญ่สนองนี่ไหม ไปพี่น้องผม ไปยามต่ง เฮาบ่สนใจหยังดอกบาด ย่างต่งอย่างเดียว โอ้ย โคตรเสียดายเลย คันได้ปลาไหลตัวนั้นก็พอมื้อนี้ละพี่น้อง ขั่วกับพ่อใหญ่สนองครับ เดี๋ยวสิคุยเรื่องสมาชิกเฮาให้ฟังเด้อ มีอุบัติเหตุด่วนเกิดขึ้นมา จั่งว่าบ่ได้ไปเฮ็ดอยากเฮ็ดกินอยู่หั่น ย้านลูกหลานเพิ่นว่าล่ะกะ เป็นเรื่องด่วนอีหลีล่ะพี่น้องผม บ่อยากแจ้งข่าวร้ายแนวนี้ดอก สมาชิกเฮาคนหนึ่งได้ เอ้า เดี๋ยวจั่งว่ากัน เดี๋ยวจั่งคุยกัน สิไลฟ์สดเอาดอกอันนั้น มันจั่งได้ถามไถ่กันนำ ฟังเสียงน้ำฮ้องพี่น้องผม ฟังเสียงน้ำโตน ถือว่าน้ำหลายคักเด้นี่ ถ้าบ่ลงบาดนี้ก็บ่จักคำสิลงบาดใดอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ปลาก็ได้ เทิงงูเห่า เทิงงูทำทานล่ะอยู่นี่ หลาย โอ้ น้ำลงหลายอยู่พี่น้อง ประเด็นสำคัญคือ ปลามันสิลงต่งบ่ท่อนล่ะ บ่มีปลาซ้ออยู่หน้าดางเลยพี่น้องผม บ่มีปลาซ้ออยู่หน้าดางเลย ถามโอกาสสิลงบ่นี่ บ่มี คันมันมีปลาอยู่หน้าดางนี่ได้ลุ้นอยู่ บ่มีปลาอยู่หน้าดางเลยพี่น้องผม เบิ่งเอา สิเอาปลาไสมาลง แม่นบ่ครับ เอาตามหลักความเป็นจริงเด้อนี่เด้อ มันย่อมบ่มีปลามาลงแน่นอน บ่มีปลาเลย ส่ำนี่ก็กล้าเกิดบ่เย็น ดอกเดียวนี่ เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวก ดอกเดียวก็กล้าเกิด ปวกตาบ บ่อายเกิดตีพี่น้อง โอ้ ว่ามีว่าบ่มีแล้วปลา คันมีมันเห็นแล้วพี่น้อง ว่ามีว่าต่งขาดเด้นี่ นั่น ต่งขาดพี่น้อง พาน ว่ามีซื้อให้อยู่ พานซื้อเอาไปใส่อันใหม่ๆ แหม โอ้ย มีอยู่ พอได้กิน เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ มันขาดพี่น้อง ต่งขาด ต่งขาดมันบ่ได้กินเด้นี่ โอ้โห โอ้ มีอยู่ดิพี่น้องผม มีอยู่ดิ ประเด็นสำคัญคือ โอ้ มีอยู่พี่น้อง มีอยู่ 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 ต่งแตกเดอะซีรีส์พี่น้อง ต่งแตกเดอะซีรีส์ ให้พรานถือมาเอา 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 ต่งแตกเดอะซีรีส์พี่น้องผม เดี๋ยว ลอยออกมาอยู่เด้ ปลากระไดพี่น้อง นี่ปลากระไดเห็นบ่ เห็นนำกันอยู่เนาะครับเนาะ นี่ปลา แต่ว่ามีลงไปเหยียบมุ่นอุ้ยปุ้ยเด้นี่ ต้องให้พรานถือ อุ้ย ดุก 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 ดุกพี่น้องผม ดุก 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 ดุกงามๆ พี่น้องผม ดุกงามๆ ต่งแตกเดอะซีรีส์กับช่องอีสานบ้านข่อยเอง พี่ปลากระได โอ้ ได้การอยู่พี่น้องผม ได้การอยู่ ต้องเปลี่ยนแพ ต้องเปลี่ยนแพ มา มา ย้อนขึ้นมาพี่ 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 เออ เบิ่งกันดีอะ เอา พอได้จอมอยู่ ต้องให้พรานทือมาเอา บ่าวมีบ่พร้อมที่สิเอา ต่งแตกเลยซีรีส์แน่นอนพี่น้องผม ดุกก็มี ดุกก็มี ค่อก็มี ถือว่าใช้การได้พี่น้องผม แล้วง่ายแน่นอนครับ แล้วง่ายแน่นอน ดุกมีแต่ตัวงามๆ ดุกน้อย ปลาค่อน้อย ได้การพี่น้องผม ถือว่าได้การอยู่เนาะครับเนาะ ปูก็มี ปูก็มี น้ำเฮา ได้การอยู่พี่น้องผม บ่หลายแต่ว่ากะอิ่มแน่นอนละ อิ่มง่ายแน่นอนละ บอกพรานทือมาเอากันเด้อพี่น้องเด้อ ให้พรานทือลงมาลุย บ่าวมีบ่ลุยนำแท้ๆ พู้นละปลาพี่น้อง เบิ่งเอาปลา ตาอ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะ ปลาลงตรง <laughs> เอา เดี๋ยวนี้บ่เฮ็ดเส้นพรานทือดอก บ่าวมีบ่อยากลุย ให้พรานทือมาลุยเอา เพราะว่า แต่ว่าพรานทือต้องเปลี่ยนไอ้นี่พี่น้อง บ่าวมีบอกเลยพรานทือต้องเปลี่ยนแพ คันบ่เปลี่ยนแพนี่ออกเบิด แพเก่าบ่าวมีซื้อให้ ด้วยแพใหม่ๆ จักเอาไปไส แปลกใจกับพรานทืออยู่ คันพรานทือเอาไว้มาเฮ็ดนี่ โอกาสมันก็ได้หลายกว่าเก่าเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดมาตรฐานอยู่พี่น้องนี่ เพิ่นเฮ็ดมาตรฐานอยู่นี่ นี่น้ำ แล้วเพิ่นเฮ็ดเป็นลิ่นลงมา เฮ็ดเป็นลิ่นลงมาหม่องนี้ นี่ เฮ็ดเป็นลิ่นลงมาหม่องนี้ แล้วก็ปลาลงมานี่ ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ แต่ปลาดุกตัวนี้ก็เหลือเฟือแล้วพี่น้องผม แต่ปลาดุกตัวนี้ก็เหลือเฟือแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จัดไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ <laughs> เฮ้ย หลักตรงหลักเต็งนี่แต่เป็นของมักบ่าวมีกันเด้อ